เหมือนเกมนี้ มันจะเซอร์ไพรส์อะไรอีกแล้ว นี่ครับ อันใหม่มาอีกแล้ว อันใหม่มาอีกแล้ว เข้าไปดูก่อนนะครับนะ มันได้ชุด มันได้ชุด ก็เข้าไปดูก่อนนะครับ อะไรนี่ พูดคุยอะไรผมไม่สนใจนะ ผมกดข้ามเลยก็แล้วกัน บิกกี้มันเป็นอะไรวะ เอ้า จบแค่นี้ เอ้า แล้วกูก็ไม่ได้ดูด้วยครับ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ เอาเป็นว่ากูเอาชุดมาเลยก็แล้วกันนะ thank you หลาย ไอ้น้องชาย กูได้ชุดมาก็พอละ ต้องอ่านแม่งไอ้สัตว์ <laughs> กูข้ามแล้วทำไง ข้ามแล้วนะครับนะ ข้ามแล้ว เราไปดูชุดใหม่ดีกว่านะ อยู่ไหนวะ เอ้ย กูเห็นแล้ว กูเห็นแล้ว อย่าเพิ่งเข้า นี่ไงเอลิเซีย ชุดใหม่ แปลงกาย เป็นเอลิเซียแบ็ก อาร์ เอ็ก เอลิเซียแบ็ก อาร์ เอ็ก <laughs> โคตรติ๊งต้องเลย อะไรของกูเนี่ยโอ้ย เบิ่มเบิ่มคือลือ สวยงามอ่ะ สวยงาม ว้าว โอเค ไม่น่ามีอะไรเป็นพิเศษหรอกมา <coughs> เอาไปลองกับด่านไหนวะ เอามาลองกับไอ้พวกปัญญานี่มันก็แล้วกัน ลองกับไอ้พวกปัญญาอ่อนนี้เนาะ พวกนี้แหละ มาลุยเลย ฝึกต้องเล่นฝึกนะครับ เดี๋ยวนะ เล่น S ก็พอแล้ว เล่น S ก็พอแล้วนะครับ เอลิเซีย หาเอลิเซียก่อน นี่ไง เข้าเลย เอาคนนี้ออก จัดเลย จัดเลย มา โอเคหรือเปล่าวะ ชุดใหม่ มาลองชุดเฉยๆนะเว้ย ไม่ได้มาทำอะไร ไอ้เชี่ยแม่งตายยาก ตายยากด้วย มึงไม่ยอมตาย กูต้องเล่นซับแล้ว กูต้องเล่นเซียนละ มันตีไม่เข้า <laughs> มันตีไม่เข้าเว้ย เอามาทำหาอะไรวะเนี่ย นี่ไงสัตว์ ไอ้ดอกทอง สวย นั่นแหละสวย ตีเข้าอยู่แต่ว่ามันเข้ายากไปหน่อย ดีนะกูเล่น เอส เอส เดียวน่ะ เล่นแค่ S เดียว ถ้าเล่น สอง S อะมึงเอ้ย ตายแม่งเหี้ย S เดียวกูเหี้ยแล้ว ถ้าไม่ตายมาหน่อย อยากได้ถ้าไม่ตายอ่ะ เออ แบบนั้นแหละ แบบนั้นละ เอ้า กดไม่ทัน เอาไหม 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 แป๊บนึง แป๊บนึง นี่แหละสวย ถ้าไม่ตายไปเลย เอ้า ทำไมมันไม่อันนั้นวะ เอ้า มันไม่มีสกิลพิเศษวะ อะไรวะ งงแดกครับพี่น้อง งงแดกอีกเช่นเคย โอเค ถ้าจบสวย แล้วก็ถ้าจบเดิมนั่นแหละ ไอ้เหี้ย มึงจะสวยอะไรวะ ถือว่าโอเคนะครับสำหรับชุดใหม่ ถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ก็มาแค่นี้นะครับ ไม่ได้มาอะไรมาก ข้ามเนื้อเรื่องอะไรก็จบสิ้นแค่นี้แหละ <laughs> ข้ามเสยปัญญาอ่อนชิบหายเลย เอ้า มัน มันอยู่ตรงไหนวะ เอ้า มันหายเหรอ ไอ้เหี้ยหายเลย เหี้ยหายเลยว่ะ โอเค สร้างมันแล้วกัน โอเคครับ แค่นี้แหละ ใครที่เข้ามารับชม ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ